สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมได้รับการส่งต่อกิจกรรมแบบมาราธอนโดยมีผู้สนับสนุนหลักเป็น เนสกาแฟ Triple Espresso กิจกรรมมาราธอนของคนอื่นๆเนี่ยอาจจะดูน่าตื่นเต้นแต่ผมคิดว่าของผมน่าตื่นเต้นกว่า กิจกรรมมาราธอนของผมเนี่ยก็คือการเดินทางไกล สองพัน กิโลเมตรนะครับจากมินนิโซตาลงไปที่เท็กซัสนะครับ สองพัน กิโลเมตร หลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออกแต่ว่ามันคือระยะทางเทียบเท่ากับเหนือสุดแดนสยามยันใต้สุดแดนสยามครับแล้วก็ทริปนี้เป็นทริปไปกลับและยิ่งไปกว่านั้นก็คือผมเดินทางโดยใช้รถยนต์ไฟฟ้า Tesla Model ทรี ตลอดการเดินทางครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปดูการเดินทางของผมตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงปลายทางเลยครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
มืดหน่อยเพราะว่าอยู่ใน โรงจอดรถครับแล้วก็เดี๋ยวกรอก สถานที่ที่จะไปเดี๋ยวลุยเลยวันนี้ กะว่าประมาณเจ็ดชั่วโมงตอนเริ่มเดินทาง สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้าตีว่าเที่ยงแล้วกันครับดูว่าจะไปถึงกี่โมงนะ ส่วนเรื่องของ Autopilot เนี่ยผมเปิดตั้งแต่ออกจากบ้านไปแล้วนะครับนี่ก็คือตลอดเวลาหนึ่งชั่วโมงมาเนี่ยผมไม่ได้ขับเองเลยแล้วมันก็ถือว่าใช้ได้นะครับคือครั้งก่อนที่เราทำคลิปกันน่ะมันเป็นเรื่องที่ว่าเออมันยังมีความเขาเรียกว่าอะไรน่ากังวลใจอยู่บ้างแต่ว่าตอนนี้มันฉลาดขึ้นนี่คือหนึ่งปีต่อมามันฉลาดขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับรวมไปถึงเรื่องของการแซงใช่ไหมเพราะปกติแล้วถ้าเกิดว่ารถวิ่งเลนขวาเนี่ยวิ่งช้าใช่ไหมครับถ้าเราอยากจะแซงเนี่ยก็เลือกได้ว่าเราจะให้มันจัดการให้เลยหรือว่าจะให้ คนขับเป็นคนบอกซึ่งตรงเนี้ยผมยังให้ผมเป็นคนตัดสินใจเองอยู่ถ้าผมอยากจะแซงผมก็ตีไฟเลี้ยวซ้ายใช่ไหมครับแล้วมันก็จัดการแซงให้พอแซงเสร็จแล้วเนี่ยกลับเข้าเลนขวาคืนเองด้วยนะก็ถือว่าฉลาดมากๆหมายถึงว่ารู้สึกว่ามันขับเหมือนคนเลยว่างั้นเถอะนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็คงจะมีอะไรให้ดูอีกเยอะแยะนะเดี๋ยวรอกัน stop ต่อไปแล้วกันนะ ตอนนี้เรามาถึงจุดพักจุดแรกของเราที่ดาวไอโอวานะครับก็แบตตอนจะออกมามี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขับมา หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ไมล์ประมาณสองร้อยกว่ากิโลก็เหลืออยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าใช้ได้ขับมาสองชั่วโมงชาร์จหนึ่งทีนะครับแล้วก็เวลาที่ชาร์จเนี่ยเขาบอกว่าครึ่งชั่วโมงเพื่อที่จะชาร์จกลับไปที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวเราจะขับกันต่อก็คือสรุปวันนี้จะได้ชาร์จสองรอบรอบนี้แล้วก็ขับอีกสามชั่วโมงแล้วก็ชาร์จอีกรอบนึง แล้วก็ จะถึงที่พักของวันแรกนะครับผมเดินลงไป เข้าห้องน้ำที่เหมือนกับซูเปอร์มาร์เก็ตตรงปั๊มข้างหลังนั่นนะครับ ผมเดินไปกลับมาเนี่ยนะครับ ตอนที่ผมจอดชาร์จเนี่ยแบต สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ผมกลับมาเนี่ยอยู่ที่ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วก็ผมนั่งอีกนิดนึง ตอนนี้ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ผมพร้อมจะออกแล้ว นี่คือความสำคัญของของ supercharger ว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่ามันชาร์จนานกว่านี้มันมันไม่ work แล้วนะ แต่ว่าถ้าเกิดมันครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันมันยังพอได้ครับ ดังนั้นเรื่องของการเดินทางไกลจะต้องใช้ ดี ซี Fast Charge แบบนี้ network แบบนี้นะครับ เยอะๆ ให้มันครอบคลุมทุกถนนหลักๆของประเทศเนาะ ห้าโมงเย็นครับ ถึงจุดชาร์จที่สองโอ้ ออกมาแล้ววันนี้ ห้า ชั่วโมงใช่ไหมครับ มาถึงแบตเหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าใกล้เคียงมันคำนวณไว้ประมาณ สิบเจ็ด ใช่ป่ะ มาถึงก็ สิบสอง ครับ แล้วก็ชาร์จน่าจะชาร์จอีกครึ่งชั่วโมง แล้วเราก็ออกไปถึง เป้าหมายสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับ ก็น่าจะถึง ประมาณแบบทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ย ถือว่าใช้ได้ครับสำหรับวันแรก ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่ น่าตื่นเต้นนะ ถือว่า ประสบความสำเร็จ
แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นก็คือเนสกาแฟกระป๋องออกใหม่ครั้งแรกของกาแฟพร้อมดื่มที่เป็นเอสเปรสโซ่สามช็อตและมีวิตามินในกระป๋องเดียว อร่อยเข้มคูณสามซุปเปอร์ตื่น รสชาติอร่อยกลมกล่อมเพราะเป็นกาแฟคุณภาพที่ผสมนมแท้ๆมีวิตามิน B รวมและ D คุ้มค่าในราคา ยี่สิบ บาท สามารถที่จะหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และร้านค้าสะดวกซื้อทั่วไป และร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ
คือปกติแล้วเนี่ยบางโรงแรมนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเลือกโรงแรมที่ดีๆหน่อยก็จะมี หัวชาร์จให้เป็น destination charger ของ Tesla เอง หรือว่าจะเป็นหัวชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าทั่วไปก็มี แต่ว่า โรงแรมที่ผมเลือกมันมันไม่มี เพราะเลือกโรงแรมถูกเพราะว่าเป็นคนประหยัดนะฮะ ผมก็เลยจะยอมเสียเวลาเพิ่มหน่อยก็คือไปชาร์จ supercharger ที่มันอยู่ใกล้ๆโรงแรม แล้วพอชาร์จเสร็จแล้วเราค่อยไปเช็คอินแล้วก็นอนนะครับ ก็คือตื่นเช้ามาเราจะได้ออกเลย วันนี้ก็ ถือว่าจอดชาร์จสามรอบนะครับ แต่ว่าเป็นรอบนึงเต็มๆกับ อีกสองรอบที่ เอ่อนิดหน่อยๆเอาละฮะขับมาถึงที่ชาร์จ สุดท้ายของวันนี้แล้วครับ ก็คือตอนนี้อยู่ที่เมือง แคนซัสซิตี้ครับ เราก็เป็น destination ของเราด้วยนะ ก็คือที่ชาร์จตรงนี้เนี่ยอยู่ห่างจากโรงแรมขับรถประมาณสิบนาทีเท่านั้นเองครับดังนั้นวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราไม่ต้องชาร์จเพิ่มก็ได้ แต่ว่า เราชาร์จให้เต็มไว้นะครับ พรุ่งนี้เราจะได้ออกแต่เช้าเราไม่ต้องมาชาร์จอีกนะ ก็จะใช้เวลาประมาณนี้แหละฮะสิบ ยี่สิบนาทีแล้วเราเดี๋ยวเราก็ ทานข้าวเย็นอะไรให้เรียบร้อยเลย แล้วก็เข้าโรงแรมเช็คอิน พักผ่อน วันแรกชิวๆครับ นะ ไปชาร์จ พอเห็นตัว Supercharger แล้วถึงกับเข่าอ่อนครับ เพราะว่านี่คือ Supercharger แบบ <laughs> เวอร์ชันเจ็ดสิบสอง กิโลวัตต์ ซึ่ง มันชาร์จช้ากว่ากันครึ่งครึ่งเลยทีเดียวนะครับ จากที่ต้องจอดครึ่งชั่วโมงตอนนี้ก็จะเป็นต้องชาร์จหนึ่งชั่วโมงนะกว่าจะเต็ม โอ้น้ำตาจะไหลเข่าอ่อนอันนี้นี่คือข้อผิดพลาดอย่างที่หนึ่งก็คือว่าเองต้องดูด้วยว่าสถานีชาร์จอ่ะมันคือ เจ็ดสิบสอง กิโลวัตต์หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์หรือ สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์เพราะว่ามีผลกับความเร็วในการชาร์จของคุณทั้งสิ้นเลยครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือจอดมันก็เป็นเหมือนกับซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนี้เดี๋ยวคงจะเดินไปทานข้าว แล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาเอารถก็ทานข้าวน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างนี้แหละก็ <laughs> น่าจะได้น่าจะได้ <laughs> ก่อนเข้าโรงแรม
บรรยากาศของการจองโรงแรมนอกเมืองที่ติดกับที่ชาร์จในคืนแรกนะครับแล้วก็ไม่ได้อยู่ใน civilization อะไร ก็จะออกมาเป็นทรงๆเนี่ยนะครับ แบบว่าเป็นเมืองเงียบๆนะครับ แล้วเราก็หาข้าวทาน เราก็นึกว่า <laughs> เราไม่ได้อยู่ในเมืองนะ มันก็จะมีแค่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่เราไปจอดชาร์จรถอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็เอ่อมีเนี่ยผมซื้อ Panda Express มาก็เป็นร้านอาหารจีนแบบแบบฟาสต์ฟู้ดหน่อยๆอะไรเงี้ยผมก็จะมานั่งกินที่ลานจอดรถอยู่ตรงนี้แหละ แล้วเดี๋ยวเข้าโรงแรมคืนนี้ <laughs> เปลี่ยนแผนครับ จริงๆ ผมควรจะขับรถเข้าโรงแรมแล้วก็พักผ่อนคืนนี้ แต่ว่าผมพักทานข้าวเมื่อสักครู่นี้แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยเรายังมีแสงอาทิตย์อยู่นี่นี่ทุ่มครึ่งนะครับ มันก็ยังมีดวงอาทิตย์ยังไม่ตกดินนะ ผมก็เลยว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราขับต่ออีกสักหน่อยนึงนะพรุ่งนี้เราจะได้ไม่ต้องขับเยอะนะครับ แล้วผมเองก็ยังไม่เหนื่อยด้วย เกินคาด เพราะว่าเหมือนมันไม่ได้ขับเลยอะ <laughs> เออพูดจริงๆเหมือนคนนั่งมากกว่า ก็เลยไม่เหนื่อย ก็เลยรู้สึกว่าอ้าวเดี๋ยวขับต่ออีกสักสองสามชั่วโมงแล้วกัน เพื่อที่พรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องแบบทนขับทั้งวันอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็โรงแรมที่เราจองไว้แล้ว เราก็ยกเลิกไปก่อน เอ่อแต่ว่า <laughs> ก็ไม่ได้ตังค์คืนนะ เพราะว่ามันมันก็เย็นแล้วถูกไหม แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ ก็เป็นโรงแรมที่แบบว่าแบบโรงแรมตามแบบข้างทางที่แบบถูกๆสำหรับคนเดินทางนอนอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขยับไปอีกสักหน่อยหนึ่งที่เมืองวิชิตา
อันนี้ถือว่าผิดแผนนิดหน่อยครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมกะว่าวันแรกผมจะขับแค่นิดเดียวถึงแค่ประมาณหกโมงเย็นทุ่มหนึ่งเท่านั้น แต่หลังจากที่ผมได้จอดพักทานข้าวแล้วผมรู้สึกว่าผมยังไม่เหนื่อย ผมคิดว่าน่าจะขับต่อได้อีก สาม ชั่วโมงเลยทีเดียว วันพรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องขับเยอะนะครับ แต่ว่าจะเลือกที่จอดพักมั่วก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าก็ต้องเลือกที่จอดที่มีโรงแรมอยู่ใกล้กับที่ชาร์จใช่ไหมครับ เพื่อการเดินทางวันต่อไปจะได้สะดวกมากขึ้น ผมก็เลยเลือกโรงแรมที่อยู่ห่างออกไปประมาณ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ ก็ตัดสินใจว่าจอดชาร์จกลางทางหนึ่งครั้ง แล้วก็มาจอดชาร์จที่หน้าโรงแรมอีกหนึ่งครั้งนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ก็ไม่ต้องชาร์จให้เต็ม เพราะว่ามันมี supercharger อีกอันหนึ่งเนี่ยอยู่ไม่ไกลนะครับ ผมเลือกที่จะตื่นเช้า แล้วก็ขับไปที่สถานี supercharger อันต่อไป เพราะว่าจะได้ทานข้าวแล้วก็ดื่มกาแฟไประหว่างที่รอรถชาร์จไฟไปด้วยครับ แม่พูดถึงกาแฟแบบนี้นะครับทำให้ผมนึกถึง เนสกาแฟ Triple Espresso อร่อยเข้มคูณสามซุปเปอร์ตื่นจริงๆเลยอะ วันที่สองครับ วันนี้ออก เจ็ดโมงครึ่งนะครับ แล้วก็คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ สิบ ชั่วโมง รวมไปถึงเอ่อเราจะไปชาร์จกันประมาณ สี่ ครั้งในวันนี้นะครับ คือปกติแล้วเนี่ย จริงๆ หน้าโรงแรมผมเนี่ยมีที่ชาร์จนะครับ แต่ว่าผมเลือกที่จะ ไม่ชาร์จ เพราะว่า รถบอกว่าถ้าเกิดว่าจะไปถึงที่ชาร์จหน้าเนี่ย มันยังเหลือประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย ลองดูว่าถ้าขับจริงแล้วมันจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าผมน่าจะยังปลอดภัยอยู่ คงยังจะไม่ต้องแบบว่าแบตหมดกลางทาง คือถ้าเกิดว่าที่ชาร์จจุดหน้ามันไม่มีตามที่มันบอกไว้เนี่ย ก็คือเจ๊งทริปนี้ล่ม <laughs> ถึงที่ชาร์จแล้วนะครับกำลังชาร์จอยู่ แต่อันนี้คือมาแบบ แบตหมดจริงๆครับ แล้วก็ ต้องชาร์จนานหน่อย สภาพวันนี้ <laughs> ไม่เหมือนเมื่อวาน <laughs> กระเซาะกระเซิงรีบออกมาทันที นี่คือ supercharger จุดแรกของวันนี้นะครับ ก็ เหมือนเดิมครับ จอดชาร์จประมาณครึ่งชั่วโมง นึกว่ามันจะเป็น supercharger ใหญ่ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ติดอยู่กับ นี่ฮะปั๊มน้ำมันอันแบบไม่มีอะไร <laughs> ก็เลยได้แค่กาแฟกับน้ำเดี๋ยวคงจะต้องไปจอดทานข้าวอะไรสักสักอีกสักพักหนึ่งอะนะ
อันนี้ก็อีกข้อหนึ่งนะครับที่น่าสังเกตก็คือว่าถึงแม้ว่าคุณจะรู้ว่ามันเป็น supercharger นะครับแต่คุณไม่รู้ว่า supercharger มันอยู่ติดกับอะไรนะครับบางทีมันเป็นปั๊มน้ำมันแบบเล็กๆ บางทีมันก็เป็น shopping mall ใหญ่ๆนะครับดังนั้นก่อนที่จะออกเดินทางเนี่ยควรจะสำรวจนะฮะว่า supercharger ที่เราจะไปชาร์จเนี่ยมีกับข้าวให้กินไหมนะครับ อย่างเช่นผมในตอนนี้พลาด supercharger เล็กไปนะครับแต่ว่าโชคดีครับที่ supercharger อันต่อไปเนี่ยมันอยู่ใน complex ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับมีอาหารให้เลือกหลากหลายมาก และระหว่างนี้เนี่ยผม live stream ไปด้วยนะครับคุณจะได้เห็นผมเดินเข้าไปซื้อเบอร์เกอร์ระหว่างที่ผมรอรถชาร์จไฟเพื่อจะเดินทางต่อไป
ก็ ชาร์จไฟประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็คือเมื่อสักครู่นี้ก็เดินไปทานข้าวนะครับ เดินไปทางฝั่งนู้นนะครับ ร้านนู่นอะผมไม่รู้จะซูมให้คุณดูยังไงเฟรดดี้นะครับ เดินไปเดินไปดูตรงนั้นมา ก็ทานข้าวเสร็จก็รถก็ชาร์จเกือบเต็มพอดี รออีกสักห้านาทีก็ออกได้แล้วครับ ไม่มีปัญหาอะไร ยกเว้นแต่ อืมเรื่องของระยะเนาะคือที่ขับมาเนี่ยรถอะบอกว่าเหลือประมาณแบบ คุณจะเหลือแบตประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย แต่พอขับออกมาตอนแรกแล้วมันคำนวณใหม่แล้วมันเหลือแบบ สิบ เหลือเก้าเหลือแปดเหลือเจ็ดคำนวณใหม่ไปเรื่อยๆ แต่พอพอขับมาได้สักระยะได้ที่ปั๊บเนี่ยการประเมินมันก็กลับมาที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมก็ถือว่าแม่นเลยนะ แต่ว่าก็ ใจหายใจคว่ำอยู่เหมือนกันดังนั้นก็ชาร์จเผื่อไว้ก่อน ไม่มีปัญหา อย่าไปปวดหัวเลยดีกว่า ชาร์จเกินไปสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่อยไปที่ต่อไป ก็ชาร์จช้าแต่ไปถึงดีกว่าเร็วๆ แต่ไปไม่ถึงแล้วต้องจ้างรถลาก <laughs> ที่ชาร์จสุดท้ายอยู่ที่เท็กซัสแล้วนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นอันที่ใหญ่ที่สุดที่มาที่เคยเห็นมาเลย ก็คือมีอยู่ทั้งหมด สิบสอง หัวจ่ายนะครับ แล้วก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ก็ชาร์จได้เร็วอยู่ครับ แต่ว่า ระยะทางที่เราจะไปเนี่ยก็คือมันไกลอ่ะ ก็เราจะต้องชาร์จให้เต็มสัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อน แล้วก็เดี๋ยว พอไปถึงบ้านเพื่อนแล้วมันจะได้เหลือแบตติด ไว้นิดหน่อยประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ พอขับไปหาที่ชาร์จใกล้ๆได้นะครับ ก็ตามนี้ อันนี้ก็จะน่าจะเป็นจุดจอด สุดท้ายถึงก่อน หกโมงเย็น ก็สลิสลิเวลารวมก็ประมาณ สิบ สิบเอ็ด ชั่วโมงวันนี้ อืม แต่ไม่เหนื่อยนะ ยังไม่เหนื่อย อืม
สำหรับการเดินทางในเลกสุดท้ายระยะทางประมาณ สามร้อย กิโลเมตรเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้มี footage มา เพราะว่าผมทำการ live stream ผ่านทาง Twitch ที วี อยู่นะครับ ก็อยู่กับผู้ชมประมาณร้อยกว่าคนในวันนั้นนะครับ ตรงนี้ก็เลยจะเป็นบันทึกการ live stream ของผมจากวันเดินทางครับ ผมขอใช้โอกาสนี้ในการขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่อยู่เป็นเพื่อนผมตลอดการเดินทางทำให้ผมรู้สึกไม่เหงาเลย ถ้าจะให้สรุปทริปนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมเคยแจ้งไว้ในคลิปก่อนหน้านะครับ ว่าการใช้รถยนต์ไฟฟ้าในการเดินทางไกล ถึงแม้ว่าจะเป็น Tesla เองที่มี Super Charging Network ตลอดการเดินทางนะครับ มันก็ยังจะพอมีปัญหาอยู่บ้าง แต่ว่ามันก็แลกมากับความสะดวกสบายจากระบบ Autopilot นะครับ ซึ่งถ้าเกิดถามผมว่ามันคุ้มไหม ผมว่าคุ้มครับ อย่างที่คุณเห็นในจอตอนนี้ผมขับมาวันที่สอง ห้าร้อยหกสิบสี่ ไมล์ คูณเลขออกมาก็ประมาณ เก้าร้อย กิโลเมตร แล้วก็เอาไปรวมกับวันแรก หกร้อย กว่าไมล์นะครับ ก็รวมกัน สองพัน กิโลเมตรพอดี ขาเดียวนะเนี่ย
เป็นยังไงบ้างครับทุกคนกิจกรรมแบบมาราธอนของผมเนี่ยพอที่จะสู้ของ content creator ท่านอื่นได้หรือไม่นะครับแต่ว่าวันนี้กิจกรรมแบบมาราธอนของ Nescafe Triple Espresso เนี่ยยังไม่จบนะครับผมจะต้องขอส่งต่อกิจกรรมแบบมาราธอนนี้ให้กับ Content Creator ท่านต่อไปนะครับดูว่าสู้ผมได้หรือเปล่าสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับ Nescafe กระป๋อง Triple Espresso อร่อยเข้มคูณสามซุปเปอร์ตื่นแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ